หวัดดีครับนี่แตงกวานะครับ วันนี้อยู่กับพี่ลิงนะฮะแต่คุณน้าเรียกผิดเป็นพี่หมีตลอดเลย วันนี้แตงกวาต้องเล่นกับพี่ลิงแน่ๆเลยเพราะคุณน้าเอามาให้ขนาดนี้
สนิทกับพี่หมีแล้วเหรอหึ หึ
ดูดิเรียกเป็นพี่หมีตลอด
แตงกวา
จะบอกดีไหมเนี่ย เดี๋ยวแตงกวาจะเริ่มจากไปนอนข้างๆพี่ลิงดีกว่า สีชมพูหน้าจวบเชียว พี่ลิงมันน่าจวบ
อืออือ
ผมก็เลยจวบเข้าให้
เฮ้ย
ความจริงหูพี่ลิงก็น่าจวบอยู่นะ เห็นด้วยไหมล่ะคุณนะ ก็จวบเล่นกันไป เฮ้ย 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 เฮ้ยเบื่อเนาะ เอ๊ะ ไอ้กลมๆบนหัวเตียงนั่นอะไรอะคุณนะ ถ้าไม่จวบพี่ลิงเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคุณนะ นั่งที่เฉยเบื่อแย่เลยครับมองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไรทำนี่ผมเบื่อแล้วนะ ว่าไหมคุณนะ
อืมพี่หมีที่ไหนมันเป็นพี่ลิง
มองซ้ายทีมองขวาที น่าเบื่อมากนอนนี่ค่ะ